แบบนี้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ของตัวเองไหมอ่ะ
ในความรู้สึกผมอะคือผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอะชอบไปกวนเขา
เรียกได้ว่าเป็นดราม่าแบบสุดๆเลยค่ะ เมื่อพระเอกสุดหล่ออย่างเจมส์ จิรายุได้ไลฟ์สดนะคะ เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับ และก็มีโฟมเบญจมาศภรรยาก็นั่งพูดคุยอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม แต่ระหว่างนั้นเนี่ยช็อต feel เลยนะคะ เมื่อเจมส์จิได้บอกว่าจะโชว์เล่นกีตาร์ให้ฟัง แต่โฟมก็พูดออกมาบอกว่าไม่เอาขี้เกียจฟังไม่ชอบ ทั้งยังบอกให้สามีไปเปิดช่องของตัวเอง จนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในตอนนี้แหละค่ะ
แบบนี้เขาเล่นกีตาร์ให้ฟังไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจฟังไม่ชอบ ไม่เอาไม่ฟัง
ฟังหน่อยเถอะ เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่เอา
นิดเดียวตึ้งเดียว
ก็ไปเปิดไลฟ์ของตัวเองไหมอ่ะ
ล่าสุดเจมส์ จิรายุก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวบอกว่า จริงๆดราม่าอันนี้ผมก็มีโอกาสได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์มาเหมือนกัน บางคนบอกว่าไม่ให้เกียรติบ้างข่มบ้าง แต่ในความรู้สึกผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือข่มอะไรเลย เพราะว่าผมชอบไปกวนเขา ปกติเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดเวลา แต่ผมเป็นฝ่ายที่ชอบไปกวนให้เขามีอารมณ์มีโมโห เพราะรู้สึกว่าโมเมนต์แบบนั้นมันน่ารักดีทั้งที่ตามจริงแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ช็อต feel อะไรตลอดเวลา เขาเป็นคนน่ารัก พอมีดราม่าแบบนี้ผมก็ถามเขา เพราะว่าเป็นห่วงเขา เขาก็บอกว่าเซ็งๆแหละ ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ แต่เราก็จะนั่งคุยกันว่าด้วยโลกของโซเชียลมีเดีย ก็จะมีคนที่มีมุมมองแตกต่างกัน แล้วคลิปที่ถูกตัดออกมา 10 วิ มันก็อาจจะอธิบายความรักของคู่เราได้ไม่ทั้งหมด แต่วันนั้นเหมือนคนสังเกตเห็นว่าเราก็น่าเจือนๆ จริงๆผมก็หาเรื่องแหละ อย่างเวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อน ผมรู้ว่ามันมีเรื่องไหนบ้าง ถ้าเราทำหรือพูดแล้วเขาจะโน่นนี่นั่น เราก็แกล้งไปแย่ๆ แล้วก็ทำหน้าเจือน มันเหมือนเป็นการ entertain เพื่อนด้วย พูดง่ายๆก็คือผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาไปทำนองนี้ต้องโดนแบบนี้แน่ๆ อย่างในเรื่องของการเล่นกีตาร์ลองนึกภาพดูว่าปกติเวลาที่ผมซ้อม เพื่อไปทำงานก็จะซ้อมอยู่ท่อนเดียว วนไปวนมา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาต้องได้ยินอยู่ตลอดเวลา ฟังอยู่แบบนั้น บางทีมันก็รู้สึกท้อนิดหนึ่ง ซึ่งประเด็นนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เราก็เข้าใจกัน ผมเข้าใจทุกคนด้วยความที่คลิปมันสั้นมาก มันเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เรารู้จักและเข้าใจกันมา เรารู้จังหวะแล้วเราก็แค่เล่นกัน แต่คนอื่นก็อาจจะมองในมุมที่ต่างไป แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็น่าจะเป็นแค่ความรู้สึกของเขา ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ได้น้อยมาก เขาพูดเองว่าเมื่อก่อนเจอหนักกว่านี้ อีกอย่างมันอาจจะเป็นช่วงแรกที่ทุกคนได้เห็นคู่ของผม แต่ว่าถ้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งได้เห็นมุมอื่นๆ ก็จะค่อยๆอ๋อกันไปเอง ตอนนี้มันยังใหม่มาก คนก็ยังไม่ได้เข้าใจคู่เรา 100% ว่ามีพฤติกรรมแบบไหนบ้าง ซึ่งเราเองก็กลัวว่าโฟมจะสูญเสียความเป็นตัวตน จนไม่กล้าพูดอะไรในแบบของตัวเองไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่เท่าที่ผมถามเขา เขาก็บอกว่าคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ยังคงเป็นตัวเขานั่นแหละ และผมก็บอกเขาเหมือนกันว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะสิ่งที่เขาทำไม่ได้ไปทำร้ายใคร เวลาเราคุยกันแซวเล่นกันมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน
อ๋อจริงๆดราม่าเนี้ยผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะแล้วก็แบบว่าไม่ให้เกียรติแบบอะไรบ้างข่มบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆอ่ะคือในความรู้สึกผมอ่ะคือผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติหรือว่าข่มอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่ะชอบไปกวนเขา คือปกติแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้มีแบบเนี้ยตลอดเวลาหรอกแต่ผมมาชอบไปกวนเขาให้เขาแบบมีอารมณ์มีโมโหอะไรเงี้ยเพราะว่าผมชอบเพราะว่า moment นั้นมันน่ารักดีคือจริงๆอะผมเป็นห่วงเขาแล้วก็เลยถามเขาว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่าเขาก็เซ็งๆแหละแล้วเขาก็แบบคือ ก็ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย